โอเคฮะแล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ Butter นะฮะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นกันในเกมดบดลนะ หรือว่า Dead by Daylight นั่นเองนะฮะแล้วผมมากับใครฮะเนี่ยคาสัน
แล้วพบกับบินครับ ขอบคุณครับ
มันจะเจ็บคอโอเคฮะแล้ววันนี้ผมมี quest ก็คือ หนีและเก็บ item หนึ่งครั้ง ผมต้องรอด โอเคไปลุย กดหาห้องกันไปเลย แล้วเจอห้องแล้วเพิ่งกลับมาเล่นไง แล้วเหมือนว่าจะลืมหมดแล้วนะว่าเล่นยังไงอ่ะ
เออ
มึงต้องแบกกูนะเบนซ์
<chuckles> กูก็ไม่ได้เล่นเถอะ
กูอะไรไปดีเอาเค้กวันเกิดไป
มึงยังแรงหกอ่ะแต่กูแบบ17อ่ะ
แรงหกอะไร
อ๋อไม่ใช่มึงเหรอมึงไงมันมีเลขหกบนหัวมึงอ่ะ
กูศูนย์เลยอันเนี้ย อันนี้คือหนึ่งเลยไม่ใช่หรอ อันนี้ไม่ได้เล่นมาประมาณ100
เอาดี
ปีได้อ่ะ มาทายกันดีกว่าเบนว่าเราจะเจอตัวอะไร มึงคิดว่าเจอตัวอะไร
เออตัวใหม่แล้วกัน
ตัวใหม่มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นตัวใหม่
เดี๋ยวแล้วไม่มีใครเอาเค้กมาเลยเหรอ
เฮ้ยมันเอาอะไรมาเฮ้ยมันเอาอะไรมาทำไมมันเปิดไม่ออกเมื่อกี้
อันนั้นของเพื่อน
อ๋อ
ไม่น่าใช่โมลีหรอก
ถ้าโมลิมันต้องเป็นการ์ดดำไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้ละ เฮ้ยนี่มึงก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า
ขอบคุณ
กูว่าน่าจะเป็น ไมเคิลมาเยอะ ให้กูเดา
มันหมดยุคแล้ว เดี๋ยวนี้เขายุคไอ้นี่แล้ว
แน่นอน
โอ้โห
โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น ฟาร์มโคบิน
อย่าบอกว่าเจอนี่เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว กู
ไอ้เลื่อยเปล่าเนี่ยเฮ้ยกูอยู่กับใครอะเฮ้ยกูอยู่กับใครหัวแอฟโฟมึงไง
นี่มึงปะเนี่ย เอ้ยนี่ไงใช่มึงปะ
อันนี้คือมึงเหรอ
เออนี่กูเอง
อากูเสื้อเขียวอะ
เฮ้ยกูเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงแมงวันตอหมู
เออ
นี่เลยเครื่องนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเกิดกันหมดเลยเหรอ
เออ
กูไม่เห็นเกิดกัน4
เออ
คน
มันกด repair กันเอาอะไรเงี้ย
แล้วเหมือนจะมีคนนึงตกรถนะ อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ
คิดไปเองคิดไปเอง
อ๋อเสียงหมูอ๋อเสียงหมูร้องโอเค
มันมีหมูร้องได้ด้วยเหรอแบบนี้
หมูอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ
มันไม่ร้อง
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะกูเห็นแล้ว ตัวอะไรวะ
อยู่ไหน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 
นู่นน่ะ นู่นน่ะโอ้ยตัวตลก ตัวตลกแต่ไม่ตลอดนะฮะ
ไหนวะ
แล้วเหมือนว่าจะไปเล็งในส่วนของใครก็ไม่รู้ตอนจังหวะนี้จุกกระสวนกระแสทารามาก่อนจังหวะนี้
อ๋อ แล้วเอา
แล้วเหมือนจะตามเพื่อนไปแล้วหรือเปล่าตรงนี้ตาม
แล้วเหมือนจะอยู่มันกดย่อมันกดย่อยังไงมันกดย่อยังไง
เอ้ยไปอันนี้ ที่เดิมที่เดิม กดชิปcontrol นั่ง
อ๋อโอเคๆอุ๊ยแล้วเพื่อนร่วงไปครับ
แล้วกูปั่นเครื่องเดิมไง แล้วกูปั่นเครื่องเดิม
ช็อตนี้
อันนี้มึงใช่ไหมเนี่ยขาสั้น
ใช่ใช่
แล้วเพื่อนล้มอย่างไว เราต้องทำไงเบนซ์
ปล่อยเพื่อนนะอ๋อ
เออถูก
นี่ไงเนี่ยมึงเนี่ย
แล้วเหมือนจะขึ้นสู่ยอดเสาแล้วตรงนู้น
<unintelligible>
แล้วเหมือนจะมีคนทำอะไรอะ
แล้ว แล้วปีนข้าม โอ้แล้วเกือบกด space bar ไม่ทัน
เราไปเอ้ยมันมาอีกด้วย เฮ้ยมึงต้องไปช่วยเพื่อนแล้วว่ะ
มันมาตรงไหนวะ
จะเป็นมึงหรือว่านู่นน่ะหลังมึงอะอยู่ตรงเครื่องปั่นน่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวกูมานะเพื่อน
เออมึงไปเลยมันตามกูมันตามกู
เอ๊ะ เอาทีเอ๊ยเพื่อนเพื่อนช่วยได้แล้วเพื่อนช่วยได้แล้ว
เดี๋ ยวทางตันอุ้ย กูไม่ได้มองหน้าไอ้ทางตัน
<giggles>
ชิบหายแล้วมาตามกู
มาให้หินดิ
เดี๋ยวมันต้องไปทางไหนวะ
เออ
ด่านอุ้ยเดี๋ยวอันนี้ห้องวีนี่หว่า
แจกของก่อน อ่ะ
อันนี้มันห้องวี
มอบเลย
ห้อง VIP อันนี้เขาเรียกว่าห้อง VIP จังหวะนี้จูเข้ามาก่อนจูมาตรงนี้
หนอนหนอนอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยมันอยู่หน้าพวกกู
แล้วเหมือนว่าไปแล้วตรงนี้วิ่งฉีกออกมาก่อนเลยจังหวะนี้วิ่งฉีกออกมาแล้วเหมือนจะตามกู
ไอ้เหี้ยนี่เครื่องเดิม
อยู่ตรงนี้เราไม่มีใครปั่นเครื่องเลยตอนนี้มีคนปั่นเครื่องหรือยังมีคนเขาจะปั่นเครื่องกันหรือยังตรงนี้เหมือนจะโดนไล่มาจังหวะนี้โอ้โหใกล้มากจังหวะนี้ใกล้มากใกล้จัดใกล้จัดจังหวะนี้โอ้โดนปัก
อย่า แต่ว่า ไปเพื่อน
โดนปลา
โอ้โห
โดนปลาควันโดนปลาสโมกมาจังหวะนี้โอ้โหตาลายตาลายกันก่อนเอ้ยเดี๋ยว เน่แล้วผมใส่วิ่งฉีกไงผมวิ่งฉีกแล้วกูเข้าลงนาไม่เอาดีกว่า เอาเดี๋ยว
เจอแล้วเครื่องนึงเอ้ามึงซ่อมภาพทำไมวะ
แล้วกูวนไง วนไล่ข้าวโพดไง แล้วกูไล่ข้าวโพดอีสปอร์ตเอาแล้วเหมือนจะงงเหมือนจะงงเอ้ยมันหลุดกูหลุด
เย็ด ตึงเฉยเฮ้ยเพื่อนไม่กำระเบิดเหี้ยแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันปาพิษปาควันพิษควันพิษ
ไง หลุดเฉย ขออนุญาตปั่น เออสวยสวยปั่นสวยสวย
ควันพิษ แล้วโดนมาหนึ่งทีสองทีสามที
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เป็นบาร์ไปก่อน แล้วก็ต้องวิ่งเงี้ยแล้วมาไล่ใคร เอกอยู่ไหนอะ
กูปั่นอยู่ตรง
ไอ้เหี้ย
ตรงไร่ข้าวโพดเอออ๋อมึงอยู่ที่เดิมเหรอไอหมูแขวนอะนะ
เฮ้ยแล้วมัน เออไอ้หมูแขวนอะไอ้เครื่องนี้มันไอ้กูไอ้นี่ได้นี่หว่าถอดโซ่ล่ามตัว
เฮ้ยนี่ไงเออเจอแล้วเจอแล้ว
ถอดโซ่ล่ามตัวก่อนแล้วกัน
แล้วมึงพาใครมาด้วยนะข้างหลังอ่ะ
กูมาคนเดียวเว้ย
อ๋อตาฝาด
เชื่อกูว่า จริงๆ เพื่อนเราแบบทำพลาดไปสองรอบอะจะเสร็จอยู่แล้วนิดเดียวเอง
เฮ้ยแล้ว ตรงลงไอ
แล้วใครเดินมา
แขวนหมูอะนะ
X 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 X
ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วตรงนั้น
อยู่ไหนอะ
เห็นไปครึ่งนึงแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
นั่นไงมัน
วิ่งวิ่งเป็นวิ่ง
มันอ้อมมันอ้อม
เดี๋ยวมันอ้อมมันดักทางไงเหมือนจะดักทาง
เออมัน
โอ้โห
ดักกูอะ
แล้วเหมือนจะเป็นสเต็ปดักมันตามแค่มันตามมึงไง
โอ้แล้วโอ้โหแล้วโดนหนึ่งที
แล้วเหมือนจะตามมึงไง
<laughs> คือตายเอก
เฮ้ยรอไปเพื่อนรอไปรอไปรอไปไกลๆ
ตาย อ่าอ่า
เดี๋ยว กูซ่อมให้
เออ
กูซ่อมได้ไงกูเป็นบ๊อบไง
มันกดวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
คือกูบ๊อบซ่อมได้ไงเข้าใจปะ
เออแบบ เอาฟิกอีกอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูปั้นต่อเลยละกัน
<chuckles> โดนโดน เอ้ยกูรอดว่ะเชฟกูแบบขนาดกูยังไม่เก่ง
เย้จุกเหรอขอสัก5 เครื่องเอามันไปไล่แบมแบมบามาบอยแล้วอะ
เย้ เออ
กูปั่นอยู่ที่เดิมกูปั่นอยู่ที่เดิม
แล้วเหมือน เนี่ยถอดหมดเลยไง
ปรับแล้วเหมือนเพื่อนจะล้มเอาล้มไหนวะ
กำลังกลับไปหา เอกฮิวเฮ้ยเดี๋ยวปั่นตรงนี้เสร็จแล้วฮินหน่อย
เดี๋ยว เออแล้วทำไมกูไม่เห็นเพื่อนล้มอ่ะกูไม่เห็นออร่าเพื่อนล้มอุ้ย
อ่านี่ไง
<laughs>
<chuckles>
ไม่เมื่อกี้เหมือนมีแมงวันมาบินตัดหน้ากูพอดี
อ่านี่ไง นี่
มันไม่น่ามาปะ
แล้วเครื่องต่อไปเพื่อนจะมา
กูว่าไม่น่ามาเว้ยเอาตรง
จริงจริงจริง
ไปเราปั่น
แล้วปั่นเสร็จเดี๋ยวกูถอดโซ่ปุ๊บมึงฮิวต่อนะ
ว่าฮิวก่อนดีกว่าไหม
มันแป๊บเดียวเดี๋ยวเอ้าไอ้เหี้ย
อุ้ยมันมาว่ะ
หมดหมดหมด
มันมาไอ้เบนซ์
หมดหมด
เฮ้ยเดี๋ยวกูแทงให้ทีนึงมึงวิ่งไปดิ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
กูวิ่งได้แค่นี้กูวิ่งได้แค่นี้
มึงวิ่งไปเร็ว
กูวิ่งได้แค่นี้
มันตามมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันงง
อ่าอย่างงี้เราแยกทางแยกทาง
ข้าวโพดมันงงข้าวโพดชัวร์
แยกทาง
มันงงเฮ้ยมันเจอเป้าหมายที่แบบเหมือนมันอยากได้กูมากกว่ามึงว่ะเหมือนมันอยากจะได้กูมากกว่ามึง
อืมโดนข้าวโพดตีหน้าไง <laughs>
เหมือนมันจะอยากได้กูมากกว่ามึงแล้วเหมือนมันจะหลงไง มันจะหลง เฮ้ยมันหลงมันไปแล้วเว้น ไปหาใครไม่รู้อ่ะ
กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วเอ้ยมันมาหาเพื่อนอีก2 40ตัวมันมา
เดี๋ยวกูปั่นกูขออนุญาตปั่นตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน
มันมา เสร็จแล้วกูแบบหนีไงแล้วกูแบบ
ตรงหน้าประตูเลย
ฮินหน่อยแล้วกันจะได้แบบมีชีวิตต่อรอด
เอ้าเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาปะวะ
ในโรงงานมีเพื่อนอยู่
เฮ้ยไม่อ๋อไม่
ไม่ เอ้ยมามันต่อยกับเพื่อนอยู่มันต่อยกับเพื่อนอยู่
มันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่ โอ้แล้วล้มต่อหน้าต่อตาเฮ้ยมันเหมือนจะห้องวีหรือเปล่า
นี่ไงเราล้มไปอีกหนึ่ง ห้องวีไป
เหมือนจะห้องวีได้เนี้ยเราปั่นไง
แล้วเออ
เราไม่สนไง เราไม่ฟังความคน
<chuckles>
ใช่ป่าวะห้องวีป่ะมึงว่า
น่าจะห้องวีใกล้สุดอะ กูดูจากทรงละ
ไหน อุ้ยเอ้าอ๋อไม่เว้ย
นี่เอ้ยเอาไม่วีเว้ย
ว่าเราน่าจะปั่นเสร็จก่อนมันมา
เอางี้กู เออ ปั่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูไอ้เหี้ย
<laughs> มันไม่น่ามาไม่น่ามา น่าจะไปเครื่องอื่นน่าจะไปเครื่องอื่น
จริงจริง เอางี้นะถ้าเราจะไปช่วยเพื่อนคือ
เออเราก็วิ่งไปเลย
เดี๋ยวกูแทงแล้วมึงอุ้ม
ได้
อ่าเสร็จไป
ไปวิ่งไปเลยนะแล้วทำไมกูไม่เห็นออร่าเพื่อนวะ
กูว่าไม่เห็นเหมือนกันอะ
น่าอยู่ข้างหน้าเอ้ยนู่นไงแขวนอยู่บนยอดเสานั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวมันไม่อยู่ว่ะ
ทำไมมันตามหลังเรามาเหรอ
ไม่มีไหนวะโอ้อยู่ข้างหน้าเลย เอาไงดี
อ่าเดี๋ยวกูจุกกูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
เดี๋ยว เออแล้วมึงไปเลยเดี๋ยวกูแทงให้
อ่าเรียบร้อยลาบเรียบ
เออแทงไปก่อนแทงไปก่อนแทงไปหนึ่งที
ผัดกันแทงผัดกัน
เฮ้ยมันไปคาตามใครไม่รู้อ่ะ
เออ
กูอยู่ตรงลงนา กูอยู่ที่เดิมลงนาเออ
เออเจอกันตรงนั้นแหละ อ่า
ไม่เห็นมันดูไม่เห็นออร่า
นั่นน่ะเห็นแล้วออร่ามันมีแค่ตอนนี้เว้ยตอนล้มแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็เห็นแค่นั้นแหละ นี่ไงแขวนละ
อ๋อ
เออ บามาบอย
เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนหรือว่าเราไง
เราจะเอาขึ้น ไอ้ขึ้นที่เท่าไหร่ละ
ไอ้เครื่องนี้ 10% มั้ง
น่าเศร้าชิบหาย
เฮ้ยกูต้องเอาของออกไปด้วยดีกว่ากูยังไม่ได้เปิดกล่องเลย ช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนดีกว่า
อ้าวเฉย <giggles>
<laughs> อ๋อช่วย เอาเพื่อนไปช่วยนี่ว่าเอาปั่นต่อเลยละกัน
อ๋อ
อุ้ย
นี่ไง
แล้วเป็นการล่ออะเป็นการให้มันมาหาเราอะ
อ่าใช่ใช่
เออเนี่ยแหละ <laughs> เป็นการล่ออะล่อ killer ให้มันมา
กูมองซ้ายกูมองฝั่งซ้ายกูแค่นั้นแหละ
มันไล่เพื่อนอยู่ไม่ต้องห่วงเลย
โอเคชิวชิวชิว ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยววะ
วิ่งทะลุประตูไปแล้วตรงนั้นละเดี๋ยวแล้วยินแล้วเพื่อนวิ่งมาทางนี้ยังไงจังหวะนี้
ไหนวะ
แล้วทางเบาเบาเบามาบอยเนี่ยข้างหน้ากระจกแล้วเนี่ย
กระจกไหนอะ
มึงไม่ กระจกมีมันมาแล้ว
เดี๋ยวไหนวะ
มันหกฝั่งซ้ายเราวะ
ฮะไหนวะ
เฮ้ยอย่าหวั่นอย่ามันออกฝั่งซ้ายเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
กูไม่เห็นน่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย ไอ้เหี้ย
แยกย้ายสไลด์โตมันตามใครอะ
มันตาม
มันตามเหมือนจะตามมึงนะเหมือนจะตามมึงนะ
มันตาม โอ้โหมันตามคนที่
เหมือนมันจะถูกใจเนียนะ
มันตามคนที่ถูกเลือก ไอ้เหี้ย
เหมือนจะถูกใจเหมือนจะถูกใจกูปั่นเครื่องเดิมเลยละกันเฮ้ย
อ่ะแล้วมันหนีเลยไงแล้วมันแบบกลับเลยไงไอ้เหี้ยมันแบบไม่ไหวกับกูอ่ะ
เอาดี
เออมันแบบ
กูปั่นเครื่องเดิมเลยละกัน
เชี่ยแม่งเก่งเกินอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยเบนกูขอได้ป่ะนั้นน่ะกูต้องหยิบออกไปอ่ะ
มันกดวางไงอะ
กด R กด R
โอ้อา ไหนอะ
เออแหละ
ใช้ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรกูแค่ถือออก
แต่เพื่อนเราโดนฟันคนละทีสองที
ไม่จริงไม่จริงพระลงตา
<giggles> แล้วเราไปปั่นเครื่องท้ายแล้ววิ่งออกแม่งเลย
เออแล้วเราไปปั่นอันไหนดีอะ หาก่อนนี่ไงเจอแล้วข้างหน้า
เออเนี่ยออร่า
หน้านี้เลย อ๋อแล้วเหมือนจะมีปั่นไว้นิดนึง
ใช่ใช่นี่เพื่อนปั่นมาละ
แล้วเพื่อนเราเงียบเลยวะ ยังอยู่ดีปะเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ
เอ้า
มันละเมออยู่
อ๋อเป็นการล่อแล้วเป็นการเรียกตีน
ใช่ใช่ มันมาถี่เกินนะใครจะไปทันวะ
ไม่ใช่อุ้ย อุ้ยโอ้โหตรงนี้ไม่มีไม้ด้วยชิบหายละ
โอ้โห เดี๋ยวกูลากเองกูลากเอง
โอเคโอเคโอเคมึงลากมึงลากโอเคเลยโอเคเลย โอเคโอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องกระเบื้องร้าว
อืมอืม ล่วงล่วงฉันนี้มีล่วงเบนซ์แค่นั้นแหละฉันนี้เบนซ์มีล่วง
โอเคล่วงโอเคล่วง เดี๋ยวมันกลับมาเครื่องว่ะ มันกลับมาเครื่องมันมาทุบเครื่องเฉย
เฮ้ย เอ้า
มันไปไหนแล้ววะ
กูมาฮิวเพื่อนอยู่อะเพื่อนเราปั่นเครื่องนี้อยู่อะ
เอ้ยมันไปแล้วมันไปไหนไม่รู้อะมันเดินไปตรงแถวแถวกลาง
โอเคกูเจอมาแล้ว กูเจอมาละ
แล้วกูปั่นต่อไปกูปั่นเครื่อง เดิมต่อ
เออมันแบบ
แล้วกูเป็นแบบพวกอีโก้สูงไงแล้วกูปั่นต่อ
มันเออมันแบบเลือกเพื่อนอะมันเลือกเพื่อนแทนกูอะแค่นั้นแหละ
แล้วเหมือนคนนี้จะตายแล้วหรือเปล่าถ้าโดนแขวนอะ
เอ้ยจะเสร็จยังอะ
อย่าง 50%
ฮิวก่อนดิ ฮิวฮิวฮิวหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องหิวปั่นเลย
อะดี
เอ อ มันของจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แน่นอนอยู่ละ
นี่ไงแล้ว skill check แบบ กูว่ามันน่าจะวิ่งมาด้วยความเร็วแสงว่ะเพราะฉะนั้น
ถ้าเราโดนแล้วเหรอแบบไปแล้วเหรอ
เออ ชิบหาย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมไม่มีเสียงหายใจเลยอะ
เอ๊ะไอ้
เฮีย โอ้กูตกใจหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงไม่บอกกูเลยเบน
กูเพิ่งเห็นข้างหลังมึงเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โอ้ตกใจหมดเลยแม่งทำไมไม่มีเสียงหายใจวะ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงไปไหนอะ แล้วกูเจ็บด้วย
เพื่อนอีกคนนึงปั่นอยู่
แล้วเจ็บ มาถึงเวลาบินละ
แบบไกลๆเลยอะ
บินละ
มากูมีตายยากกูมีตายยาก
มันไปแล้วมันไปแล้วมันถือว่ามันโง่อะไรอย่างงี้ ถือมันพลาดนะ
ไปวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เอาวิ่งรอยเหี้ยอะไร
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เครื่องหน้าเครื่องเขียวๆหน้านะ
ใช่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  แล้วกูเข้าลงน้ำก่อนละกันตรงนี้ ตัวใครตัวมันก่อนละกันเบนซ์ค่อยเจอกันเมื่อชาติต้องการ
เออ เอกมันวิ่งมาตามทางกู
ไม่จริงไม่จริงแค่คิดไปเองคิดไปเอง
เออจริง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 มันคิดเองเนาะ
คิดไปเองคิดไปเอง กูมาปั่นกับเพื่อนดีกว่า
จริงจริงนี่กูแบบจุกในโรงนา
ชิบหายมาว่ะ
แล้วแบบจุกในโรงนาแล้วมันไปหาพวกมึงมันไปหาพวกมึง
เหมือนกูจะโดนเหมือนกูจะเป็นคนถูกเลือกให้ผิดหวังว่ะ
แล้วซีเหล่าไปช็อตนี้
สีเหล่าสีกายหลายโป่ยเหรอ เฮ้ย
มันไปไหนอีกแล้วเนี่ย เออขอบคุณ
กูไปแล้วกูฉีกดีกว่ากูไปจากตรงนี้
กูเครื่องเก่าเครื่องเก่า
กูไปจากตรงนี้ก่อน มาปะวะ ไปไหนอะ อ๋อมันโซนอยู่แถวๆเครื่องที่เพื่อนปั่นว่ะ
เฮ้ยเครื่องนี้เสร็จแล้ววะ
มันไปไหนแล้ววะ
เสร็จแล้ว ตรงกู
โอเคเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนปั่นแล้วกัน
ไม่งับ สีกา
สีกาเพื่อนโดนไปเหรอน่ะ <laughs> เดี๋ยวเครื่องกู70% กูปั่นอยู่แถวๆโรงนา
อ่ะเดี๋ยวก็มา ทำไมเราไม่คินกันหน่อยวะไอ้เหี้ยมันกระทืบเครื่องเก่าอะ
เครื่องเก่าคือตรงไหนวะ
เครื่องเก่าที่เราปั่นกันไว้อะ
โอเคโอเค
ฮิวหน่อยดิฮิวหน่อยดิ
กูจะเสร็จแล้ว เอาแล้วเพื่อนล้มไหนวะ
เฮ้ย อ่า เรามาฮิวกันก่อนดิเราจะไปช่วยเพื่อนได้เพื่อน
ไม่ฮิวไม่ฮิวไม่ฮิวเสร็จเลยแล้วเราออกเลย
เอ
<laughs> แล้วเราออกเลย
ไอ้เหี้ย ฮิวก่อนว่าเอาเอง
แล้วมาฮิวใครมันตรงไหนอะ
โอ้
ชิบหายแล้วเบน ทันปะวะ
ไม่ทันก็เลยว่าให้ฮิวก่อน
กูว่าทันกูว่าทันกูว่าทันยังไงก็ทันยังไงก็ทันยังไงก็ทัน อย่าอีนางจงไม่เห็นกู
มันมา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันมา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 มันตาบอดมันตาบอด
เดี๋ยวกูได้ทั้งวันกูได้ทั้งวันบอกเลยได้ทั้งวัน
งั้นกูเกิดต่อ เปิดต่อเปิดต่อเอกอย่าตายเพื่อน
หายแล้วเหมือนกูจะโดน
เอกประตูเปิดแล้วเอก
โอเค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 ประตูเปิดโอเคเลยโอเคเลย ประตูเปิด กูจะแตก มีไม้ปะวะ ไม้ไม่มีอ้าวโอ้ยรอดได้ไงวะ
เอกเร็วกูรออยู่เพื่อน
เดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกูกลับไปที่เดิมเดี๋ยวกูกลับไปที่เดิมแป๊บหนึ่งโอ้เหี้ยลุ้นว่ะมึงอยู่ไหนวะกูลืมแล้วว่ามึงอยู่ไหน
กู
ชิบหายมาตามกูมาวะ
แล้วร ถเคนรถเคนรถเคน
มาตามกูมาแล้ว ไม่นะ เฮ้ย ได้ปะวะทันปะวะ
เฮ้ยประตูแล้วกูปิด
ไม่ทันว่ะ
ทัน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 เชื่อกู โอ้
โอ้ไม่นะ ปล่อยกู ปล่อยกูเลยโอ้กูแตก เฮ้ยเดี๋ยวท่ออยู่ตรงหน้ากูเลยเบน เดี๋ยวมันเฝ้ากูวะแป๊บหนึ่ง
เออมึงไม่อยากดึงหลุดจากเชือกอะ
ไม่มี รอก่อนมันอาจจะแบบใจดีปล่อยเอ้า มึงออกไปเลยเหรอ โอเคกูแตก
เออ
ถือว่าได้อยู่นะฮะสำหรับดาวอร์มที่กลับมาเล่นในรอบ
เกมแรกเกมไวอยู่แล้ว
ล้านปี ประมาณนี้โอ้โหแต้ม
<giggles>
30,000 ถ้ากูรอดออกไปนะเป็นแสนน่ะ
โอ้โห
บอกเลย แล้วก็จบไปนะสำหรับDead by Daylight นะเป็นการเกิดบ้างครับเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าโอ้เกือบรอดแล้วนะอีกนิดเดียวเองโอเคถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อกำลังใจด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย